สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเอาการเลี้ยงจิ้งหรีดมาให้ท่านได้รับรู้รับชมนะครับ เลี้ยงง่ายๆ ทำธุรกิจก็ได้ครับ เลี้ยงกินในครัวเรือนก็ได้นะครับ ที่ผมเอามาเลี้ยงนี่ผมเอาแม่พันธุ์สามตัว พ่อพันธุ์หนึ่งตัว เอามาเลี้ยงนี่ครับ เอามา เอามาลงคลิปให้ ให้ท่าน ที่เข้ามารับชมนี่นะครับ แม่พันธุ์สามตัว พ่อพันธุ์หนึ่งตัว มันจะถอดคราบเรื่อยๆนะครับ โตขึ้นเรื่อยๆ ถอดคราบแล้วก็โตขึ้นเรื่อยๆ ผมกะด้วยสายตานะน่าจะ น่าจะได้ประมาณ ร้อยตัวได้ครับ ร้อยตัวทดลองเลี้ยงดูครับ เลี้ยงไว้กินเลี้ยงไว้มันบริโภคในครัวเรือนก็ได้ครับ ใช้ถังเลี้ยงนะครับ เนี่ยถังเนี่ย ถังสีนะครับ เนี่ย ถังสีเบอร์สิบหก ถังสีเบอร์สิบหกได้นะครับ เลี้ยงแล้วก็ เดี๋ยวมาลงให้ท่านดูนะครับ จากด้วยสายตา อยู่ข้างบนนี่ก็น่าจะห้าสิบ น่าจะห้าสิบตัวได้นะครับ อยู่ข้างล่างอีกเยอะนะครับ อยู่ข้างล่างอีกก็เยอะ ผมเอาใบ เอาอาหารไก่เล็กเลี้ยงนะครับ ตอนนี้อาหารไก่เล็กแล้วก็ วางด้วยใบกระชายนะครับ วางด้วยใบกระชาย วางด้วยใบกระชาย ตอนเช้ามานี่หมดนะครับ ตอนเช้ามานี่เขาจะกินหมดเลย ให้อาหารเขา เยอะนะครับ นี่แม่พันธุ์สามตัวนะครับ นี่ขยายพันธุ์ได้ครับ แป๊บเดียว เรา ศึกษาหาความรู้ได้ครับ ติดตามได้ เลี้ยงง่ายๆครับ ใช้ถังสีนะครับ ถังสีถังอะไรเราซื้อมาตามตลาดนะครับ ไม่ต้องเอาถังใหญ่ เบอร์สิบห้านะครับ เบอร์เบอร์สิบหก เลี้ยง เลี้ยงทดลองดูครับว่า เราจะสามารถ เลี้ยงได้ไหม ดูแลมันได้ไหม ถ้าเราดูแลได้เราก็ขยาย ขยายพื้นที่เลี้ยงให้กว้างกว่านี้อีกก็จะได้เยอะ สามารถขายได้ครับเดือนหนึ่ง ถ้าคอกใหญ่ก็ คอกละสิบ สิบโล สิบห้าโลอย่างเงี้ย โลละร้อยสองร้อยนะครับ ไม่ใช่โลถูกๆนะครับ โลสองร้อยมีคนซื้อนะครับ มีสด จิ้งหรีดในโลสองร้อยมีคนซื้อนะครับ เราสามารถเลี้ยงขายได้ครับ เลี้ยงเป็นงานอดิเรกเราก็ได้ครับ ถ้าเรามีงานประจำอยู่ เลี้ยงไม่ยุ่งยากครับ ตอนเย็นค่อยให้อาหารก็ได้ เย็นให้อาหาร ตอนเย็น ตอนเช้าก็ไม่ต้องดูไป ไปทำงานเลย เอา เอาน้ำเอาอะไรใส่ให้พอประมาณ ครับ ถ้าถ้วยน้ำเราใช้กาแฟนะครับ ถ้วยกาแฟ ปาดครึ่งแล้วก็น้ำใส่แล้วก็เอา สำลี สำลีลง แช่ไว้ไม่ให้ ไม่ให้เขาจมน้ำนะครับ ให้เขามีที่เกาะ เอาสำลีไว้ แล้วก็เอาอาหารใส่ไว้ให้เขา เอาอาหารไก่เล็กนะครับ ใช้อาหารไก่เล็กเลี้ยงให้เขา ใส่ ถ้วยกาแฟพลาสติก นี่ผมใช้ ใบกระชายนะครับ วางแล้วก็เอาหัวอาหารใส่ เพื่อเรียกให้เขาขึ้นมา ข้างบนจะได้ดูว่าเยอะขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ เลี้ยง มันจะได้เห็นไง